สวัสดีครับวันนี้ผมมายึดช่องพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ
เฮ้ยทำอะไรพี่ ทำอะไรอ่ะ
เอาไปไหนมา
นี่ไงไปหอบมาให้ยิงนี่ไง
อะไร อะไรเนี่ย
KEL-TEC
ไปขโมยของใครมา
เฮ้ยบ้าไม่ได้ขโมย
ไปขโมยของใครมา
มามาลองดูกันไอ้ลูกเนี่ย
เห็นเขาวางไว้ก็หยิบมาเลย
อันนี้ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
นิสัยไม่ดีเลยเราเนี่ย
โอเคมาโอ้ยเปิดคลิปก่อน
เอ้ย เอาคลิปก่อนสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บเจอกันกับนี้พี่นะครับผมพ่อบ้านหน้าหนวดครับอยู่กับ
ครับ
ซี อี โอ รวยของเรานะครับนี่
ใช่ฮะ
รวยไม่รวยไม่รู้ชื่อรวยไปก่อนนะครับ
ชื่อรวยไว้ก่อนรวยตั้งแต่เกิด
วันนี้เอาอันนี้มาครับ KEL-TEC นะครับเห็นกล่องขาวๆเปิดกล่องยิงเลยนะครับวันนี้
ขโมยมา
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ซี เอ็ม อาร์ สามสิบ
โห
นี่ ซี เอ็ม อาร์ สามสิบ ยังไม่เห็นปืนเรากักไปก่อน
กักไว้ก่อนไม่ให้ดูหรอก
ใช่
เดี๋ยวเจ้าของก็เห็น
ใช่ นี่ นี่
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
เอางี้อ่ะ
อ่ะออกไปนี่ฮะ
เฮ้ยนั่นมันกล่องเปล่า
ยกออกไปก่อนเนาะ
อ่าเดี๋ยวเคลียร์ปืนก่อนนะครับให้ปืนปลอดภัยก่อนเนาะ
โอเค เคลียร์ปืนก่อน
ฮึบอ่านะครับ อ่าปืนปลอดภัยไม่มีลูกนะครับทุกคน
โอ้
อันนี้คือปืน KEL-TEC ซี เอ็ม อาร์ สามสิบ นะครับทุกคนนี่เราต้องทำเสียงหล่อด้วยนี่มี Shopee เข้าเลยไงวะเมื่อกี้ใครเล่น
ปืนมันหล่อ ฮะ
Shopee
Shopee ผมเข้า
<laughs> นี่นะครับก็เป็นปืนเมกาเนาะ KEL-TEC CMR สามสิบ ตัวนี้ก็เป็นปืนขนาดจุดสองสอง Magnum นะครับพี่จุดสอง
โอ้โห
Magnum
แมกนัมมาอีกแล้ว
เป็นปืนที่แบบว่ากึ่งสั้นกึ่งยาวเอาไม่ใช่ <laughs> กึ่งกึ่งกึ่ง
ไม่ใช่ปืนจีน
กึ่งสั้นกึ่งยาว อันนี้ไม่ได้มุกติดจริง ไม่ได้มุกติดจริงติดจริง
นึกว่าคนจีน เป็นคนจีน
เป็นเป็นปืนกึ่งสั้นกึ่งยาวทุกคนอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นอ่าเป็น pistol grip ธรรมดาเด้ จับอย่างงี้จับอย่างงี้แล้วก็เวลาที่เราอยากจะ ให้ลองแบบเฮิบเป็นปืนยาว
อ่า ยืดยาวยืดยาว
อ่าเป็นปืนยาว
แต่ว่าเรียกว่าคำว่ายืดยาว
ใช่ใช่แล้วเข้าไงเนี่ยเนี่ยนะ เห็นหนึ่งปุ๊บเออเอ
เออ ดัดได้แล้ว
อนี่เป็นปืนสั้นแล้วครับทุกคน ตัวนี้ก็เป็นปืนทำงานด้วยระบบ blowback ครับผม
ครับ
ขนาด จุดสองสอง Magnum ลำกล้องเนี่ยยาว สิบหก นิ้วนะครับ สิบหก นิ้ว สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง
โอ้โหทำไมไม่เอาสิบหก
ก็เออนั่นแหละเรา
ทำไมต้องศูนย์หนึ่งด้วย
ไม่ถ้าจะเอาละเอียดไง สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ
มันมีเหตุผลอะไร
ปลายลำกล้องนี่นะครับเป็นเกลียวที่เอาไว้ติดปลอกลดแสงสามารถเปลี่ยนได้นะครับตัวแรกแสง
อ่าปลอกลดแสง
flash hider หรือว่าจะใส่ comp ก็ได้นะครับ
เท่านั้น
อ่าใครอยากได้แสงสวยๆก็ flash hider หน่อยพับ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 ไม่ช่วยเลยเนี่ย
เออ ไม่ช่วยไม่เล่นด้วย
ไม่ห้ามไม่ห้ามไม่อะไรเลยปลายลำกล้องก็เกลียวเนี่ยเกลียวอ่า
ปล่อยยาว
หนึ่งทับสองอ่าขีดยี่แปด
ขีด ยี่แปดอ่าทั่วไปมาตรฐาน
อ่าเหมือนของซี แซด
อ่าครับ
นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เสียดายที่เขาไม่ทำ
จะครอบเนาะ
ตัวครอบไว้
ถ้าครอบมาเหมือนแบบ
อ่าใช่ไม่ได้ทำ
สวยเลย
handguard ไว้ให้สุดนะครับ
แต่ทำได้
ถัดมาเนี่ยก็ตัวปืนก็ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีศูนย์ pop-up เป็นศูนย์ก้นริงอ๋อ
ของแม็กพูด้วยนะ
ใช่แล้วก็ศูนย์หลังนะครับ นี่นะครับ
อ่า
ของดีนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้เป็นคันดึงลูกเลื่อนนะครับ ตัวนี้เวลาเรายิงเนี่ยมันจะไม่วิ่งชนนะครับ มันจะวิ่งชนเหมือนลูกเลื่อนแต่อยู่ที่ลูกเลื่อนจะทำงานเฉพาะตัวตอนที่เราขึ้นลำนะครับ
อืม
ถัดมาตัวนี้ก็เป็นอ่าคันที่ไว้ดึงคันท้ายออกมานะครับนี่
ครับ อ่าใช้งานง่ายนะ
เห็นไหม ใช่ใช่ไอตอน
ก็เลื่อนปรับระดับตามตามความสั้นยาว
อ่าไอตอนดันก็ตึ๊บประมาณนี้นะครับใช่ใช่ล่างสุดตลอดแนวปืนเลยนะครับ ถึงตรงนี้ถึงตรงพันท้ายหลังเลย
ครับ
เอาไว้ติด dot ติดกล้อง
ตัวเดียวจบเลย
ติดอุปกรณ์ต่างๆ ใช่ครับ สุดจริงเลยจริงจะเป็นปืนสั้นเป็น pistol ก็ได้จะเป็นปืนยาวก็ได้ เป็นกึ่งๆนะครับ
ครับ
ยังหาช็อตแรกเลย อันนั้นไม่ได้ไม่ได้เล่นมุกนะติดจริง กึ่งช่างกึ่งยาว
เนี่ย <laughs> เรื่องคนจีน
ว่าเป็นคงจริงนะครับ
<laughs>
ถัดมาก็เป็นไกนะครับ ตัวนี้ไกเป็น curve standard ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นคันปลดนะครับ ลูกเลื่อนอ่านี่นะครับลูกการทำงานของไก
อืม
เบามากอีกแล้ว KEL-TEC ไกเบาอีกแล้วครับท่านนะครับ
อีกแล้ว เจ้าพ่อ เจ้าพ่อความเบาเลย KEL-TEC เนี่ย
อ่า แล้วก็ส่วนการ save เนี่ยจะ save ได้อย่างเดียวคือเป็นจุดที่ขึ้นลำแล้วสถานะขึ้นลำแล้วเนี่ยขึ้นลำแล้ว
อ่าต้องขึ้นลำไว้ก่อนอ่า
save ได้นะครับ ประมาณนี้การทำงานของไกนะครับนี่แล้วก็นี่ส่วนด้ามก็เป็นด้ามด้าม Pistol Grip ของ KEL-TEC เป็นแบนๆประมาณนี้ KEL-TEC จะทำด้ามแบบแบนๆ
เหมือนตัวปืนสั้น
ใช่ครับเหมือนตัวปืนสั้นเลยใช่ครับ
เหมือนกันเลย ครับ
แล้วก็ข้างหลังมีตอหกกวินให้นะครับนี่เราจะสามารถห้อยสายสลิงสายสะพาย เพื่อที่จะทำการ อ่าห้อยสะพายได้นะครับหนักใช่ในตลาดเอ้ย
เดินตลาด <laughs> ไหลไหลไหล
เฮ้ยมาบ่อยนี่เริ่มมีมุกแล้วเนี่ยพี่ดิ
เริ่มฮะ
มาครับนี่
ต่อไปเป็นลูกนิมิตด้วยใหญ่ดี
นี่เห็นไหมอ่าเราก็จะประทับแล้วก็ ยิงได้พอดีเลยนี่ครับ อ๋อแต่ไม่รู้ว่าผมจะยิงยิงยืนยิงได้ดีขนาดไหนเพราะว่าเป็นศูนย์โกลิงเนาะก็จะยิงผ่านตรงนี้ไป
สวยนะ
นะครับนี่ก็ติดหูหน่อย <laughs> ไม่ค่อยถนัดอ่ะว่าเราใส่เป็นตัวปืนก็ประมาณนี้แหละเป็นระบบ blowback
แม็กแม็ก magazine magazine
เออ เริ่มไอตอนปลด magazine ก็อย่างนี้ magazine สามสิบนัดนะครับเป็นสองแถวสลับกันไอตอนจัดเรียงอาจจะจัดดีหน่อยนะ
นี่ magazine ครับ
ใส่เข้าไปปั๊บเวลาปลดก็ นี่นะครับเหมือนเดิมนะครับนี่เด้งจากด้านล่างนะครับ
เหมือนเดิม
ก็เอาไว้สันทนาการส่วนทางด้านกีฬาอาจจะช้ากว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าคนอื่นเขามีปลดตรงนี้ปลดตรงนี้บ้างตำแหน่งที่การปลด
แต่ผมว่า สามสิบนัดก็น่าจะพอนะ
พอดิพี่
จบเลยนะ
คือเอาง่ายๆปืนกีฬาปืนฝึกฝนหรือปืนป้องกันตัวนี่ home defense ได้เลย
ใช่
ใครมานี่ปรับเป็นแบบโอ้โหระบบต่อสู้ได้เลยเข้าโหมดนี้แจ่มเลยใช่ใช่พี่
ครับจบเลย
เรายิงกันเลยไหมต่อเลยไหม
ไม่เราไม่ยิงกันเราเรายิงยิงให้ดู
อ๋อ ได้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 มาเดี๋ยวผมไปกด GoPro ก่อนแป๊บนึงจะได้เห็นเป้าด้านหลังด้วยพี่
ได้ฮะ
เราก็ติดกล้องไว้เผื่อเอาไว้ยิงเล่นจะได้ได้ของใหม่ด้วย มา
ช่องนี้เขาไม่ตัดเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัดพี่ขี้เกียจตัดเสียเวลาใช่
ช่องนี้เข้ายาวๆเลย
ก็เอาออกสดๆไปเลย
ช่องนี้ไม่ตัดด้วย
ไม่ไม่ไม่ชอบตัด ไม่ชอบตัด
ขี้เกียจตัด
แล้วก็เป็นจุดสอง
โชว์โชว์กระสุนหน่อยโชว์กระสุนหน่อย
อ่าจุดสองแมกนัมนะครับของ ซี ซี ไอ นะครับตัวนี้เนาะ นี่ เด็ดเด็ดโดนโดน
ยิงเลยใช่ไหม
ก็ยิงเนี่ยสิพี่พี่ก็ไปเนี่ยเห็นไหมการใส่ลูกครับง่ายเหมือนใส่ห้าหกเลยเห็นไหมเนี่ย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะ
เหมือนใส่ห้าหกเลยนะครับทุกคนนี่ครับนี่การบรรจุลูกง่ายดายมากเลยครับนี่
เขาเรียงเหมือนห้าหกเลย
ใช่ใช่ใช่
เรียงกันเหมือนเหมือนห้าหก
อ่า
เอาจะยิงก็โอเคผมหลบแล้ว
คือส่วนใหญ่เขาก็เป็นห้าหกแต่เราห้าห้ายี่ห้านะพี่เราไม่ไม่โกงนะ
<laughs>
<laughs> เล่นอะไรกันนะ
สุดคูณ
สุดขึ้นสุดขึ้น มานะครับอ่ะพี่ไปถ่ายดิพี่ <laughs> เอาไปถ่ายดิพี่ เอาไปถ่ายดิครับผม มา
ครูฮะ
อ่าตากล้องเราทำงานหนักนะครับอยู่บ้านดีๆไม่ชอบนะครับทุกคน
เป็นทุกอย่างครับ
เป็นทุกอย่างนะครับอ่ะขาลงไปขาลงไป
เลียวเกิน
ระยะ ระยะยิงตรงนู้นนะครับ อ่านะครับ โอเค ตากล้องนะครับ ไป ไป
ไป
ไปไปแล้วนะ
ไป
แว่นหลุดอีก โอเคไปเห็นศูนย์ตอนท้ายนะครับทุกคน กด magazine นะครับเคลียร์ปืน ยิงไปลั่นไกนะครับเดี๋ยวค้างสไลด์หน่อยมา ปุ๊บ อ่ะไปดูกันมา โอ้ยอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ นะครับทุกคน อ๋อ <laughs> ยิงห้านัดมองศูนย์ได้ไหมฮัทสูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นลงลงนะครับโอเค จะดูกลุ่มกันผมจะเล็งไปที่ด้านล่างดีกว่าจะได้เห็นดีๆนะครับมาลองดูกันนะครับ โอเค นะครับ มา ขออภัยนะครับ ทีนะ นิดหนึ่งนะครับปืนใหม่นะครับทุกคน เรียวจริงนะ เราก็ไม่ได้โกหกว่ามันยังไงนะเราก็สดๆกันเลยวันนี้ โอเค เอาใหม่อีกทีนึง อืม ไปดูกลุ่มกันทุกคนห้านัดเรียบร้อย ทีนี้ถัดลงมาด้านล่างเพราะว่าที่แรกผมจัดศูนย์ไม่ค่อยดีมันก็อาจจะมีสูงๆต่ำๆบ้าง ว้าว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  นี่ กลุ่มอยู่นิ้วเดียวทุกคน นิ้วเดียวนะครับตรงนี้เลย ปืนดีนะแต่ว่าอย่างที่บอกศูนย์มันเป็น ghost ring เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนเป็น dot นะผมว่าแจ่มแล้วก็ work มากๆเลยแจ่มแล้วก็ work มากเดี๋ยววันนี้จะ อาจจะเอาไปลองยิงที่ห้าสิบเมตรให้ดูด้วยแบบศูนย์แบบนี้แหละศูนย์ ghost ring นะ ที่เหลือผมจะทำการยิงลองดูว่าการทำงานของตัวปืนเนี่ย flow ไหม ลองกันตับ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 ลองดูมามาต่อเลยไม่ต้องตัดแล้วครับไม่ต้องตัดแล้วต่อเลย อีกห้านัดนะครับ รันกันยาวๆเรียวๆนะครับ มา ไหนๆก็ซื้อตัวตากล้องมาแล้วก็เอายาวเลยวันนี้ใช้ให้คุ้มนะครับ กลุ่มกระสุนดีมากนะบอกเลยว่าดีจัดกลุ่มกระสุน โอเค มา อันนี้ก็ต้องอาศัยการจับยิงในครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวยิงเพจตรงนี้นะครับมา อุ้ยเสียงมันแบบหนักแน่นมากทุกคน อย่างชอบนะครับโอเค ทุกอย่างคือ perfect มันจะมีบางจังหวะที่ผมแบบว่า ตอนเรียงลูกใส่ magazine ในที่ความผิดผมเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับปืนใหม่ละผมมาเรียงลูกมันดีเองด้วยความที่เป็น magazine สองแถวด้วยเรียงเรียงลูกดีๆแล้วก็ตบดีๆครับทุกคนก็จะก็จะยิงไหลลื่นมากนะครับโอเคต่อไปแล้วก็ไปด่านต่อไปเลยครับไปห้าสิบเมตร แกว่งดีแท้ หลังจากที่เรายิงในระยะที่ เป็น home defense นะครับก็คือระยะแค่สิบเมตรนะครับไม่ได้ไกลมากเอาไว้ปกป้องชีวิตทรัพย์สินตัวเองในบ้านทีนี้เราก็เหลือกระสุนอยู่แค่สิบนัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ไม่ต้องปรับศูนย์อะไรมากเราก็แค่จะยิงดูกลุ่มจากลูกกลุ่มในระยะที่ห้าสิบเมตรจะเป็นยังไงครับจะอยู่ในดำทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าเป้าสะอาดเลยก็ต้องมาลองดูครับ นะครับอ่ะมาลองดูกันลองดูกัน ห้าสิบเมตรนะครับทุกคน มา โอ้ย คือจะยิงแบบไม่เอาอะไรพลาดนะครับก็จะพลาดศอกตัวเองยิงนะ โอเค นะครับ อ่ะลองดูป้อนลูกอีกทีโอ้ผ่านนะครับรอบนี้ผ่านเนาะ
ตัวหน้าเลนแตก ไม่กลัวหน้าเลนแตกเหรอ
ถ้ายิงตรงนะจะอยู่ในดำทั้งหมดเดี๋ยวมาดูกันมา ดูกันเลย อันนี้ปืนลูกหมดเลยนะครับปลอดภัยนะ ลูกอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับเห็นแล้วนะครับกลุ่มกระสุนก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคเจอกลุ่มแล้ว นะครับ อ่ะชัดเจน ผมกระสุนห้าสิบเมตรอยู่ที่ราวๆสี่นิ้วพอดีนะครับถ้าไม่หลุดมานัดหนึ่งอันนี้หลุดมานัดหนึ่งนะครับตรงนี้นี่ ประมาณนี้ อาจจะขอลองซ้ำอีกสักชุดหนึ่งลองดูว่าจะเป็นไงต่อไปนะครับก็ห้านัดสุดท้ายนะครับในการยิงนะครับเพื่อจะดูกลุ่มกระสุนนะ สองเป้าเฉลี่ยก็เอาให้ชัวร์ๆเลยว่าดีไม่ดีเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าปืนเราเป็นแค่ศูนย์โค้ดดิงไม่ได้ติดดอทแล้วก็ไม่ได้ติดกล้องนะครับยิงเปล่าๆที่ห้าสิบเมตรนะครับกับลูกสองสองแมกนัมกระบอกนี้ มามาลองดูกันอีกครั้งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ว่า กลัวกระสุนไม่โดน
ไม่ใช่กระสุนเสียงมันสะท้อน คือคอนโดอยู่ข้างหน้าเสียงมันไป
เออแต่อาจารย์บุญเจ้าเขาว่าแบบมันอันตรายเลย
ไม่ใช่กระสุนไปไม่ถึง
ไอ้นั่นน่ะเรารู้อยู่แล้วแต่ว่าคนไม่รู้เขาบอกว่าถ้ายิงไม่โดนเป้ากระสุนมันจะเลยไปโดนคนที่คอนโดได้ไหม
ไอ้ตัวเชื่อม คือกระสุนมันตกมันตกอย่างนี้ตกลงเป็นหน้าผาอย่างนี้ลูกซอง
ไอเราเรารู้กันอยู่แล้วแหละไปนิดเดียว
เออ ที่สุชัยเขาบอกว่า ที่เขาตกสนามมาแล้วสี่สิบปีกว่าที่แล้ว มึงเพิ่งมาเมื่อนี่แล้วตอนตอนทำคอนโดมึงไม่ทำอ่ะไอ้นั่นเหรอประชาวิจารณ์เหรอว่า แม่ร้อง ประชาวิจารณ์ก็มี เออแล้ว อี เอ นี่แหละ
ยิงจบนะครับเรียบร้อยปลดแมกกาซีนนะครับ เรียปืน ลั่นไกทิ้งปืนปลอดภัยนะครับมาครั้งสไลด์นะครับไปดูกัน
อ๋อนั่งรถ
จบแล้วนะครับ
ตลาดได้ผมก็บอกแล้ว เขามาหลังมุมดู
เพราะแอบปวดนิดหน่อยตอนเอาเป้าไปเป้ามันเอ็นไปข้างหลัง ปุ่มอยู่ไหนก็ไม่รู้
ลอยมาเป็น ล่อนมา
อ๋อปรับเป้าไปผิดทางแต่ไม่เป็นไรได้กลุ่มกระสุนดี อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปรับไปผิดทางครับแต่กลุ่มกระสุนก็ใช้ได้ นะครับต้องขออภัยด้วยปรับผิดทางจริง นะครับ กลุ่มกระสุนที่ได้ในห้านัดดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลุ่มกระสุน กลุ่มกระสุนแค่สองนิ้วซึ่งสองนิ้วนั้นหมายความว่า ตรงนี้ครับ สองนิ้วหมายความว่าเต็มนะครับก็คือถ้ายิงผมยิงตรงนี่ก็คือเต็มฉะนั้น อ่ะลองดูเลยครับศูนย์เปิดนะกับเป้าเท่านี้นะ เนี่ยแล้วกลุ่มขนาดนี้ สุดจริงครับสุดจริงเลยจริงบอกเลยกระบอกนี้สุดยอดครับ โอเคเดี๋ยวยังไงแล้วก็กลับไปสรุปคลิปที่สนามสิบเมตรกันต่อไปครับ โอเคครับก็ยิงจบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับปืนนะครับ ซี เอ็ม อาร์ สามสิบ นะครับเจ้าตัว KEL-TEC ตัวนี้เป็นได้ทั้งปืนสั้นปืนยาวจริงนะครับแล้วก็ยิงได้ดีเอามากๆนะครับตัวนี้ก็ ให้ดูเป็นกลุ่มแรกที่ยิงได้ตรงกลางเป้านะครับนี่
ครับ
ตรงกลางนี้ กลุ่มก็ถ้าถามว่าดีไม่ดีถ้าผมยิงตรงนะผมก็มีสูงต่ำเล็กน้อยเพราะว่าผมไม่ได้ถนัดศูนย์ก้นลิงสักเท่าไหร่พอปรับมายิงสีขาวก็เห็นศูนย์ได้ดีขึ้นกลุ่มก็อยู่ที่นิ้วเดียวนะครับใช้ได้เลยนะครับสำหรับสิบเมตรยังไงมันก็ยิงได้แล้วอันนี้ก็เป็นการยิงยืนยิงนะครับ
ใช่ฮะ
ต่อมาผมก็กระสุนมันเหลือก็ต้องเอาไปพาดพาดยิงนะครับนี่
พาดยิง
พาดศอกยิงแต่บอกว่าเอาจับแบบ
หมุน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 
ไม่ได้หาอุปกรณ์อะไรพาดนะก็คือเอาศอกตัวเองใช่พาดศอกเลยกลุ่มก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสี่นิ้วนะครับทุกคนนี่อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้
พาดศอกเลย <laughs> ศูนย์เปิดพาดศอก
อ่าศูนย์เปิดพาดศอกนะครับก็ตามคลิปเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ปรับตาตัวเองได้แล้วแต่ก็ปรับศูนย์ไปผิดทางเกือบเกือบหายเกือบหาย
ไปปรับผิดทางเกือบหาย ให้คุณผู้ชมเขาดูหน่อยเร็ว
<laughs> ให้คุณผู้ชมเขาดูหน่อยว่ากลุ่มอยู่ตรงไหนนี่ครับกลุ่มอยู่ตรงนี้
เกือบโดนแหนบ เกือบโดนแหนบ
กลุ่มเกือบหลุดเป้าแล้วครับจริงๆจะปรับเข้าไปทางซ้ายแต่ดันปรับไปทางขวานะครับอันนี้เป็นเหตุมาจากอ่านอนน้อยไปหน่อยอาจจะเป็นเพราะยกช้างบ่อยไปหน่อย
อ่ายกช้างบ่อย
<laughs> แต่กลุ่มก็คืออยู่ที่ประมาณสองนิ้วถ้ายิงเข้าตรงกลางก็คือห้าสิบคะแนนเต็มนะครับทุกคน
ครับ
อย่าลืมว่านี่คือศูนย์เปิด
ศูนย์เปิด
แล้วก็มองผ่านโกดลิงพาดศอกไม่มีอุปกรณ์พาดเลยนะครับ
ครับ ประเด็นคือลูกแมกนัมด้วย
รูปแมกนัมด้วยนะครับก็
ความเร็วสูง
ประมาณนี้ครับฝากไว้นะครับ
ครับ
สำหรับเจ้าตัว KEL-TEC CMR สามสิบ ตัวนี้ก็ เป็นปืนภาคประชาชนนะครับพี่
ประชาชนด้วย
ก็จะอยู่ที่ประมาณแปดปลายๆอืมแปดปลายๆอ่าใช่เป็นกระสุนที่มีความเร็วสูงอันนี้ผมยิงแค่ห้าสิบนะ
อืม คุ้มค่าคุ้มราคา ครับ
แต่กลุ่มมันไปได้ถึง สองถึงสามร้อย เมตร
อืม
ฉะนั้นใช้ปืนให้คุ้มครับเอามันมาติดกล้องติดดอทซะ
จบเลย
จบเลยอันนี้ผมแบบยิงแบบตาเปล่าด้วยอ่ะยิงกันให้ดูสดๆเลยก็เห็นนะว่ายิงดี
พกง่ายด้วย
สุดจริงใช่ครับพกไปไหนจ๊ะ
ไปตลาด
แต่ตลาดโอเค
<laughs> หลอกหลอกหลอก
ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบแล้ว
ครับ
ในชุด KEL-TEC แล้วก็มายิงสามกระบอกสี่กระบอกวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับขอบพระคุณทางพี่รวยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณสนามยิงปืนภูผลินนะครับที่อำนวยความสะดวกมาตลอดนะครับไม่ว่าจะถ่ายสนามยาวสนามสั้นสนามไหนก็
ครับ ครับ
สะดวก
สะดวก
สะดวกอยู่ทินตลอดเลย
ครับ
โอเคครับยังไงก็ฝากไว้นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย